มาดูบรรยากาศ WonderDAstory เป็นที่ปรึกษาให้กับแบรนด์ของพี่อุ๋ย ซึ่งพี่อุ๋ยเนี่ยทำแบรนด์เกี่ยวกับเสื้อยืดนั่นเอง แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยครบวงจรเรื่องเกี่ยวกับผ้ายืดเลยนะ แล้วก็มากับคุณแฟน แต่จริง ๆ ชีมีหลายกิจการนะ นี่ก็คือเป็นเสื้อยืดผ้าฟอกแบบนี้นะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคือสามารถรับทำตามออเดอร์ได้เลยแหละ ก่อนที่จะให้คำปรึกษาดาก็จะมาถามพื้นฐานก่อนว่า ทั้งคู่เนี่ยมีพื้นฐานในการทำโซเชียลมีเดียยังไง เพราะว่าดามาในฐานะของ content creator ที่มาให้คำปรึกษาการทำ Personal Branding การตลาดบนโลกออนไลน์ นี่เริ่มต้นดาก็มาให้เขียนโจทย์เลย ว่าในภาพแบรนด์ของเราเนี่ย เราเห็นแบรนด์ตัวเราเนี่ยเป็นยังไงเส้นทางของแบรนด์ต่างๆนะคะ ให้เขียน storyboard ออกมาเลย เพราะว่าในโครงการของสถาบันสิ่งทอหรือว่าดีพร้อมเนี่ย เขาจะให้ทำคลิปเข้าแข่งขันประกวดนั่นเองนี่ดูสิ ได้เนื้อหาขนาดนี้เลย เนี่ย ดามีการวาง Storytelling วาง CTA วาง Personal Branding แล้วก็เจาะลึกเรื่องการตลาดทำยังไงที่จะเพิ่มยอดขายได้ นี่พี่ๆเขาก็ดีใจมาก ใครสนใจจ้างงานดาทักมาได้เลยนะจ๊ะ